สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมสวนอ้อยคั้นน้ำนะครับ อันนี้เป็นสวนของบ้านผมเองนะครับ ปลูกเอง คั้นน้ำขายเองนะครับ ครบวงจรเลย ก็อันนี้ก็จะเป็นยกล่องนะครับ ใช้รถไถ ผานเจ็ดนี่แหละ คูโบต้าผานเจ็ดวิ่งไปกับทั่วไป เหมือนที่เขาปลูกพริกปลูกอะไรเนาะ ที่เขาเอารถไถวิ่งไปกับ ไม่ใช่ผานเจ็ดสิผานหกอ่านับผิด ถ้าผานเจ็ดมันรถไถใหญ่นะครับ นี่รถไถฟอร์ดคันนี้ ส่วนคันนี้ก็จะเป็นผานหกนะครับ อ่ะ มาดูต้นอ้อยกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นอ้อยสุพรรณห้าศูนย์นะครับ นี่ต้นก็จะเป็นแบบนี้ สีก็จะออกเขียวๆแดงๆอย่างนี้นะครับ ปนๆเหลือง ก็สวนที่บ้านก็จะเป็นสวนแบบปลอดสารนะครับ ปลอดสารนี่ดู <laughs> ดูหญ้า <laughs> ปลอดสารเป็นไง ปลอดสารก็ต้องสู้กับหญ้าหน่อยนะครับ เพราะอ้อยคั้นน้ำเราไปเอาคั้นให้คนกินกันนะครับ ฉีดยาไม่ได้เลยนะครับ มันเป็นสารเคมี แล้วก็ต้นอ้อยก็จะดูดเข้าไป นี่ผมปลูกแบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มั่นใจได้เลยว่าไม่มียาฆ่าแมลง ไม่มียาฆ่าหญ้าแน่นอนนะครับ บางต้นก็จะโดนหนอนกินนะครับ หนอนแมงบุ้งนี่ดู รอยแมงบุ้งกินนี่ กินใบอ้อย บางต้นก็หนอนเจาะนะครับ แล้วเวลาคั้นน้ำ เราจะรู้ได้ไงว่ามีหนอนอยู่ข้างในนะครับ เราผ่าทุกต้นเลยครับ เราจะผ่าครึ่งเนาะ ผ่าครึ่งอ้อยดูว่าข้างในนี่มันแดงหรือเปล่า ถ้าแดงก็คือโดนแมงเจาะ ก็จะคั้นไม่ได้นะครับ น้ำจะเสียรสชาติเลย ถ้าไปปนกับอันอื่นนี่คือเสียเลย น้ำคือไม่อร่อยเลย อ่ะ พามาชมบรรยากาศกัน นี่ นี่ก็เป็นรถพ่วงข้างขนอ้อย เราใช้พ่วงข้างขนนะครับ เพราะว่ามันไม่พอรถไถขน เปลืองน้ำมันรถไถ อันไหนประหยัดได้เราก็ประหยัด ฝั่งนี้ก็มี แวะมาดูมาชมได้ครับ ดูแนวทางได้อยู่ที่สระบุรีเฉลิมพระเกียรตินะครับ โทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม เก้า หก สาม สอง หนึ่ง ยินดีให้คำแนะนำครับ นี่ก็เป็นบ่อเลี้ยงปลา ปลานิล ปลาสวาย ปลาทับทิม ปลาทั่วไป ต้นไม้สารพัดต้นนะครับ มะนาว มะตูมแขก กระถินขึ้นเอง มะม่วง มะละกอต้นนี้รากเน่าแล้ว ดูแล้วไม่น่าโต ปล่อยไว้ก่อนนะครับ เผื่อมันฟื้น เริ่มแตกยอดใหม่แล้ว ตรงนู้นก็จะเป็นต้นว่านะครับ ต้นว่าต้นนี้ได้กินทุกปี ผมตัดกิ่งแต่งกิ่งไปละ พุ่มแตกสวยเลยคราวนี้ ตอนแรกสูงมาก สูงริบลิ่วเลย นี่พ่อก็กำลังตัดอ้อยอยู่นะครับ อืม ส่วนพ่วงข้างของเราก็จอดเท่ๆเลย ขาออกเราก็ต้องขึ้นดันเนินตรงนั้นนะครับ เห็นไหม น่าจะประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ต้องส่งนะครับ ไม่ส่งไม่รอดบอกเลย <laughs> ครับ ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาพาชมสวนกันต่อ ในวันหลังนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ